กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเตียงก็สิเข้าทางบ้านดงหมากแงวคือเก่าเนาะสิเอาผ้าไม้กระจาดไป เฮ็ดเฮือนให้สาวพิมพ์พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือมีแม่เอลินนั่นแหละเพิ่นฝากเงินมาให้บ่าวเตียงได้ อ่าปลูกเฮือนให้สาวพิมพ์เพิ่นเนาะซื้อดินให้แล้วแต่ว่ายังบ่มีเฮือนเพิ่นก็เลยซอยจะให้บ่าวเตียงเฮ็ดเฮือนให้ ลาวเนาะพี่น้องโอเคบ่เว้าหลายใหญ่กันห้างไปเบิ่ง ว่าเฮือนเราสิเป็นจั่งใดน้อยใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้องบ่าวเตียงก็ซื้อมาผ้าไม้กระตาดนี่แหละจำนวนสิบแผ่นพี่น้องไปให้เรามื้อนี้โอเคไปเจอไปชมกันอยู่บ้านดงหมากแงวกันเลยพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้บ่าวเตียงก็ฮอดเฮือนสาวพิมพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไป เบิ่งเฮือนเพิ่นกันเลยพี่น้อง ว่ามันสิเป็นหน้าตาจั่งใดเนาะ ตอนนี้ก็สร้างเพิ่นกำลังเอาผ้าไม้กระตาดลงอยู่เนาะพี่น้อง <coughs> เอาลงไปป้าไว้ก่อนก็ได้ ผ้ากระจาดก็จำนวนสิบแผ่นเนาะพี่น้อง แผ่นหนึ่งสามสิบพันกีบพี่น้องหรือว่าแผ่นละร้อยบาท ผ้าไม้กระตาดเนาะ เอาอิหยังอะ <laughs> มันก็เอาไปยากเนาะตะโคงตะเคง สวัสดีสพิมพ์ โอ้อยู่กันครบเลยมานี่ <laughs> ทีมงานให้อยู่กันครบเลย
มาอุ้มในสิ่งเฮีย เฮียจะกล้องเลย
<laughs> กล้องมาได้สินเฮียได้บ่
ตายดอกนุ่งชงอยู่
นี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพา พี่พาน้องไปเบิ่ง เฮือนเพิ่น ตั้งอยู่พุ่นแหละอยู่ข้างในพุ่นแหละพี่น้องพุ่นเนาะ ประมาณซ้ำกันกับบ่าวลำเพิ่นแต่ว่า มันสิต่ำพี่น้องเฮือนมันสิต่ำเพราะว่า อันเจ้าของเฮือนเพิ่นสั่งไม้มาเองเนาะมันก็เลยผิดพลาด มันก็ได้อยากต่ำแน่
ผู้เดียว
สบายดีอ้าย
สบายดี
<laughs> ใกล้เลยเนาะ ไวขนาด
ยังเหลือแต่แปะ
อืม
แล้วนี่วิทย์นี่แล้วจังเอาแปะ
<coughs> ประมาณจักมื้อบุ
โอ้มันยังบ่ทันไปเรื่อยทำไปเรื่อยก็สองมื้อ
อื
แล้วก็มาปูมื้อเดียวแล้วแล้ว
ม ประมาณสามสี่มื้อนะก็สิเว้าเนาะ
แม่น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 เออเออ
โดยโดยนี่เนาะพี่น้องกว้างกว้างจักเม็ดยาวจักเม็ดอ้ายนี่
กว้างสี่ยาวห้า
กว้างสี่ยาวห้าสี่คูณห้าเนาะพี่น้อง อืม สี่คูณห้าเมตรพี่น้องเอ้ย โอ้
ไปเรื่อยสบายก็ทำนี้แล้วนี่เสาหกต้น
ก็ อืม ก็งามอยู่เนาะพี่น้อง แต่เสียเพิ่น เพิ่นสั่งเสามาสั่นเนาะเพิ่นอยากต่ำเจ้าของเพิ่นสั่งมาเองพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นสร้างสร้างเด้อ
เออ
เจ้าของเรือนสร้าง
<laughs> ก็อยากต่ำก็อย่าเนาะบ่เป็นหยัง
พอดีลูกเพิ่นน้อยพอดีแล้ว
เออ เออพอดีลูกเราก็น้อยพี่น้องเอ้ย
เออก็เฮ็ดพนักกันลูกกันยังห่างพอดี
อืม
ลูกน้อยจะบ่ตก คำว่าเขามีเงินมีหยังเขาจะเอาออกมาอีกสองเสาก็ได้
โดยโดยโดย
ว้าว
สี่คูณห้าเมตรก็กว้างแหละพออยู่เลยส่ำนี้เนาะ
โอ้
ส่ำกันบ่กับเฮือนบ่ลำเพิ่น
พอกันแล้ว
ส่ำกันเนาะ
แม่นแม่น
อืมส่ำกันเลยพี่น้องกับเฮือนบ่ลำเพิ่น
ไปต่อย
ต่างแต่ว่ามันต่ำเท่านั้นเนาะพี่น้อง
สองเมตรสี่สิบได้ก็เลยวัดสองเมตรสี่ห้าโลกมีโอ้ยโอ้ยมันทีแรกไม่ใช่รอบแล้วก็ไปจนแล้วเลย เมื่อทงจะปูกันไปนะ
อืม นี่เนาะก็ยังเหลือ
มันลือสร้างสร้างผู้เดียวนะ
ยังเหลือแป้น
มันลือจะแผ่นนะ
ยังเหลือแป้นแล้วก็ผ้าไม้กระตาดพี่น้องเอ้ย
บ่
ผ้าไม้กระตาดบ่เตียงก็เอามาแล้วเหลือแค่แป้นแล้วก็ผ้าไม้กระตาดขึ้นอ้อมแล้วก็แล้วเนาะพี่น้อง <coughs>
โอ้ ชื่อคือว่าแล้วชื่อคนละเจ้า ตอนนั้นคือว่าสองเมตรห้าสิบปลาย คือคนละเจ้าบ่บ่เตียง
แม่น
สั่นแห้ง
บ่
เดี๋ยวพ่อเหรอ
บ่เฮาซื้อมาสิบแผ่นได้
เพราะ
เออเพื่อเพื่ออยู่
เออ
เอาซื้อ
คำว่าคำตัวนั้นน่ะเป๊ะเลยเศษหน่อยเดียว
โอ้แต่ว่าเฮาเอาเพื่ออยู่
เออมัน
อันนี้เฮาซื้อบ้านนาซ้ายนี่
วะ
เฮาแล่นแล่นมาซื้อมัน
เออ
เลยมาเลยมาซื้อบ้านนาซ้าย
สั่นแห้ง
อื
ตอนจะซื้อให้บาลำเพิ่นสองเมตรห้าสิบปลาย
ม อันนี้เท่าไหร่นะ
สองเมตรสี่สิบ
โอ
ตอนนั้นสองเมตรห้าสิบ้ห้า
โดยโดยโดย พอดีละเผื่อเผื่ออยู่แผ่นหนึ่งซื้อมาสิบแผ่นพอดีพี่น้อง มันก็อยากสั่นแน่เนาะพาไม้กระตะ ก็งามอยู่พี่น้องเอ้ยสร้างคนเก่าคนเดิมเนาะไอ้มืดเฮา
ไอ้มือเก่า
คนเก่าคนเดิม งามคือเก่าแหละพี่น้อง
ที่เห็นระแนงสมมติว่า เราขึ้นทางนั้นก็คือระแนงมาห้องบันได
อืมโดยโดยโดย
ระแนงบ้านอันนั้นพักกระถางเราขึ้นทางนั้น อันนี้ประตูเขาเนาะ
โดย
ระแนงตัวนี้การลูกเรา
แม่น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 
ไปไปที่ท่าน้ำแป้น
โอ้สบายดีเอ้ย
โอ้เอา
มาเยี่ยมคนโชว์เห็น
มามาคุมงานบ่
โอ้มาเยี่ยมอันเฒ่าแล้วเราโชว์
เออ
พันชื่อชิบพันขอจนเมื่อบ่ได้ ทำไม เมาเหล้าแดงมึง
เยอะประจานว่าอาจนลั่นลาบหัว
เหล้ามาให้สร้างกินบ่
อืม
โอ
ว่าว่าเอาห้าพันเด้ออันอันนั่นว่ะ
้
อันเลื่อยไม่แนบเลยบ่
ฟาดเอาเมื่อสิบพัน ฮะ
เลื่อยไม่แนบเลยบ่
เออเดี๋ยวสิแก้ตัวนี้กับเราจะไปถอยไม่แน่บ่ ไม่คุ้มนะ
ค่ำแล้วก็บ่หยุดเลยบ่นี่ย่ำเลยบ่นี่
ว่าเฮ็ดจนว่ามันได้ก็จนมืดนะ
โอ้
มันได้เฮ็ดเนาะมันยุดยุดเมื่อเฮ็ดได้แล้วบัด
ไวขนาดเนาะสร้างของพี่น้องเอ้ย แป๊บเดียว ฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับเฮ็ดจนตะเว็นบ่ตกดินบ่ย่าเพิ่นว่าพี่น้อง <laughs>
โอ้เราไปทำงานแห้งดอก
สบายดีล่ะ
สบายดีไหมหนูมือสบายดีลูก
<laughs>
เอาไม่สบายดีดี
คนคนที่เท่าไหร่นั้น
คนที่สอง
คนที่สองอืม
เอ้ยยังยอดนะเอ้ยนะอุ้มน้องเลยลูก
อยู่ ตัวเราผลิตเรื่อยเพิ่นเพิ่น
เนาะ
เบรกไว้เลยแม่
จักคนแหละฮะ
สามคนเลย
โอ้นี่เนาะ
ลูกออกก็สองคนเลย
ลูกออกก็ส่ง
เอาลายเดียวลูกเป็นได้
ผู้ผู้มีเด้อผู้เอ้ยผู้บ่มีเด้
แน่
อื
อแพงบ่มี
มเอาออกน้ำอีกบ่นะ
บ่แบบรู้นะคนเป็นเซตติ้งเลยกินหวานแล้วออกน้ำ
อื ม
ทำบ่กินหวาน
ถ้าบ่ออกก็เป็นห้าพุ่นรู้จักบ่
เป็นห้า
โอ้ พิลึกพิโลแต่พี่น้อง
ถ้ากินจะคุ้มบ่ได้ชักมาเป็นลิ้นบ่ออก
ผู้อยากผู้อยากได้นี่บ่มาเกิดนำได้อัน
เนาะ ท้ายปีหัวปีได้มั้งนี่
อัน
<laughs>
อันชาวรอดให้คักเนาะ
อืมห้าคนลูกออกคนหนึ่งได้อันนั้นกันนั่นก็เป็นหกเด้
อืม
ตอนเราต้องบ่ได้มีเวลาเฮ็ดอีหยังน่ะ
น้ำผู้ชายอยากได้ผู้ชาย
ตอนเรามีแต่เวลาอันเดียวนั่น
บ่ได้ประดวกคันตกอะไรให้เด็กน้อยให้ยังมาเกิดนำใดสังเกตไหม มันห่างจังมีบ่ได้มีใด
คุ้มก็ก็คุ้มอยู่บ่ คุ้มอยู่บ่
บ่ได้คุ้มใด
<laughs> บ่ได้คุ้มมันก็แม่นเลย
สบายไกลๆซื่อ
เอาอันแต่นางนั่นได้อัน
แบบกินยาคุ้มบ่ได้นะ
เอ
กินอะไรแบบเป็น
อยากคุมเบิดอายุ
อ
วินเลยจนเป็นอะไร
แต่นางได้กินยาคุมเบิดอายุบ่จัก
นอนก็บ่รับมีแต่อยากขี้อยากหา
อื
บ่มาสองเดือนล่ะ
ม
อยากกินอยู่แล้วอยากคุมน่ะพิมพ์อีนางน่ะ ให้ก็ได้ ประจำเดือนบ่มา
อืม
ถ้าบัดชักยาคุ้มแบบเป็นลิ้นเบื่อนเป็น
นี่เนาะพี่น้องอันนี้ก็เฮือน เฮือนเก่าเพิ่นก็คือบ่ได้แตะต้องหยังพี่น้อง ก็คือบ่ได้เฮ็ดหยังเลยแบบสิให้เราไปเฮ็ดหยังก็ แล้วแต่เราเลยพี่น้องเนาะเพราะว่าอันบ่เตียงก็เฮ็ดใหม่ให้เราเลยพี่น้อง
นั่งเก็บเสีย
โอเคเนาะพี่น้องอันบ่เตียงก็ สิมาถามอันความรู้สึกสาวพิมพ์เพิ่นหั้นแหละเพิ่นสิได้เฮือนใหม่เลย ดีใจอยู่บ่สาวพิมพ์
ดีใจจะนอนบ่หลับเมื่อคืนนี้
เพิ่นมารับอีกแล้ว
ลูกมาม่าเข้ากับช่องเบิ่ง
ก็คืออันอันเจ้าของเงินกับเจ้าเก่าหั่นแหละเด้ออันแม่คนเก่าหั่นแหละก็คือแม่เอลินพี่น้อง
โดย
เฮ็ดเฮือนให้เราน่ะเพราะว่า กับคนที่ซื้อที่ทางน้ำนี่แม่นของเพิ่นเบิดเนาะ
โดย
ก็เป็นของเพิ่นเบิดพี่น้องเอ้ย ใกล้สิแล้วแหละอีก สามสี่ มื้อก็แล้วพี่น้อง
รอแต่แป้นนะยังบ่มีแป้น
อืม ครั้งแรกเราว่า เราว่าเราสิม้างเฮือนเก่าไปเฮ็ดเนาะ มันก็เลยบ่เตียงเบิ่งมันมันมัน มันไม่ตอกขอกตามันก็บ่เป็นตาหั้นนะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็ ก็คือแบบคุยกับแม่เพิ่นเนาะก็คือแบบ สั่งเอาใหม่เบิดเลยพี่น้องก็คือจ้างสร้างในบ้านนั่นแหละเนาะก็คือเบ็ดเสร็จแล้วเบิดเลย พี่น้องจ้างให้เพิ่นเฮ็ดให้แล้วก็คือถ่ายให้เราไปอยู่ซื่อๆเนาะ แล้วก็เฮือนกระต๊อบน้อยนี่ก็ให้เราไปเฮ็ดเฮือนไผ่พี่น้องให้เรายกไปเฮ็ดเฮือนไผ่เนาะ หรือว่าเฮ็ดไว้อีกเฮือนหนึ่งก็ได้ มีหลายคนได้ซะเนาะ
มีหลายคน
ใครอยากนอนก็นอน ลูกก็มีหลายพี่น้องเอ้ย
ลูกสาวก็สองลูกชายก็หนึ่งเลย
ได้ทั้งที่ ได้ทั้งเฮือนน้ำเนาะคือครบแล้วเนาะเจ้าพิมพ์
โดย ครบแล้ว
ดีใจอยู่บ่มาฮอดมื้อนี้เลย
ดีใจแฮง บ่คิดว่าพันไม่ใช่ได้แบบนี้นะ
เออ
แต่ตูบน้อยนี่ก็ยังลำบากแฮงเลยไปหากันกับผัวไปหาแบกเทละแผ่นสองแผ่นบัดบ่มีรถทำมีจ้างค่ะบัดบ่มีเงิน
เออ
อุ้มลูกนี่แหละไปหาเกี่ยวหญ้าปีกไม้ก็ได้
อื ม โดยโดยโดย
ลำบากแฮงข้าวกินก็บัดบ่มีแน่
เจ้าอันนี้เจ้าไปแบกมาเองเฉพาะอันนี้นะ
แบกมาเองในเทื่อละสองแผ่นกับผัว
โอ้นี่นะพี่น้องมันเป็นแบบปีกไม้ซื่อเลยพี่น้อง
ปีกไม้ปีกไม้แดง
อืม
ทางในน่ะเป็นแบบเพื่อนแต่แต่ค่ะพ่อมาอยู่แม่มาอยู่ดมแง่ตั้งบิดจนว่ามันจะฮอดสามสิบปีแล้วนะมา
อันนี้อันนี้ก็ไม้กลมไปตัดเอาในป่านี่เนาะ
ไม่กลมนะก็ได้
นี่นะไม้เฮือนเรานี่พี่น้อง ไม้เฮือนเก่าเรานี่ไม้กลมซื้อไปตัดเอาแล้วก็
อันต้นนั้นให้ง่อยแล้วต้นนั้นทำประมือ <laughs> มันอึดไหมในบ้านเลยนะ
เออ อืมอืมอืม
คำบ่ซื้อบัตรกัเขาก็บ่อยากให้ปานใด
โดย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  อันนั้นก็ ถือว่ากว้างกว่าเก่าหลายพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิได้อยู่
กวางแห้งบ่ว่าของเก่าหลายกวางแห้ง <laughs> เฉพาะห้องหนึ่งก็ยังช้ำเพื่อนเก่าแล้ว
<laughs> ได้อยู่สะดวกสบาย <laughs> ก็ได้ ให้อยู่อยู่ใกล้น้ำเลยเนาะแล้วเราก็
โดย
ยกอันนี้เฮือนหลังนี้ไปอยู่พุ่นพี่น้องก็ คือว่าโอเคแล้วแหละบัดนี้ ได้ทั้งเฮือนทั้ง ดินเราก็ได้ทั้งน้ำก็ได้เลยพี่น้องเอ้ย ถือว่าครบเซต
ครบแล้วนะ <laughs> สมัยชีวิตใหม่เลย
<laughs> ก็บ่คิดเนาะ
บ่คิด
ว่าสิมีคนช่วยข้อยก็บ่คิดคือกันนะ
เออ
ผู้ข้อยมานี่ก็บ่คิดว่าเพิ่นเพิ่นสิช่วย
บ่คิดแต่นอนมันก็ยังบ่รับบ่พันนะ
เพราะว่าครั้งแรกก็เพิ่นช่วยแต่ดินก็ดีแล้วหั้นนะความคิดของเรานะ
แม่น
แล้วเพิ่นก็ให้ช่วยน้ำอีก
ใส่น้ำอีก
ทางน้ำให้เราอีกแน่ว่าซั่นนะแล้วก็บัดเฮ็ดอ่า เพิ่นฮู้ว่าจะสิเฮ็ดยกเฮือนไปพุ่นบัดมันมัน มันก็บ่เฮือนเก่าเพราะว่ามันบ่ดีก็เลยเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดให้ใหม่อีกแม่เพิ่นก็ใจดีต้องขอขอบบุญขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆเนาะ แม่เอลินเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็น้ำใจงามหลายเนาะอยู่ทาง ยู เอส เอ พุ่นแหละพี่น้อง <coughs> ประมาณอีก สร้างเพิ่นว่าอีกสี่มื้อพี่น้องประมาณเพื่อเพิ่นไป ไปอันเลื่อยไม้ <coughs> ไม้แป้นนั่นแหละเนาะมันขาดไม้แป้นตอนนี้พี่น้อง ก็อีกประมาณสี่มื้อบ่เกินห้ามื้อเพิ่นว่าได้เห็นเนาะสำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย <coughs> อ่ะก็สิให้สะพิมพ์ ขอบขอบบุญขอบคุณเพิ่นเจ้าของเงินเพิ่นนั่นแหละชื่อแม่เอลินเด้อเจ้าของเพิ่นเจ้าของเงิน
โดยขอบใจแม่อลินหลายเด้อที่ปลูกเฮือนปลูกชานช่วยดินช่วยดอนให้กันนะขอมกขอบใจเพิ่นหลายเพิ่นอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บไม่ได้ความไข้ไม่มีเด้อให้มั่นให้ยืน
สาธุเนาะเฮาก็ดีใจน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นได้เฮาก็ ดีใจน้ำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็จะได้ชีวิตใหม่เนาะ อย่างน้อยก็มันก็มันก็ยังดีกว่าเก่าหั้นนะพี่น้องมันมั่นคงกว่าเก่า แล้วก็ได้น้ำได้หยังก็สะดวกสบาย
ได้เห็นแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวว่ากลับก่อนเด้อวันนี้เด้อ บ๊ายบายกันบ๊ายบายด้วยแหละบ๊ายบายด้วยนะ
บ๊ายบายลูก
โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็ได้มา อ่าเอาผ้าไม้กระตาดมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ จำนวนสิบแผ่นเนาะก็คือสร้างคนเก่าก็คือไอ้มืดนั่นแหละพี่น้อง บ่เตียงก็จ้างเพิ่นเฮ็ดเนาะก็ เพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่แล้วก็เฮ็ดไวพร้อมพี่น้องเนาะ แล้วก็เป็นเงินของแม่เอลินที่ฝากมาให้บ่เตียงเฮ็ดเฮือนให้เพิ่นในมื้อนี้เนาะพี่น้องต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะพี่น้อง ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตเด้อแม่เนาะ เงินเพิ่น ทั้งซื้อดินแล้วก็ทางน้ำเฮ็ดเฮือนก็เป็นของเพิ่นเบิดเนาะพี่น้องแม่เอลินก็เป็นผู้มีน้ำใจงามอีหลีเนาะ <coughs> ตอนนี้ก็บ่าวเตียงก็ โอ้รับเฮ็ดเฮือนนี่หลายอยู่เด้อพี่น้องบ่ว่าลุงตาบอด ลุงพันธุ์ตาบอดแล้วก็ อัน <coughs> แล้วก็ อันเฮือนของอัน พี่หงเอ้ยหรือว่าเอ้ยหงนั่นแหละพี่น้อง เนาะแล้วก็เฮือนสาวพิมพ์นี่เนาะพี่น้องแล้วก็ยังอีกหลายๆเฮือนพี่น้องเอ้ยกำลังสิ อ่ารับผิดชอบเฮ็ดให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องก็งานบ่เตียงก็ยังยังหลายเนาะตอนนี้ แบบว่ามีอยู่ลุงแต่ลุงอันคนหนึ่งอยู่บ้านนาโพเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตบ่เตียงก็ได้มอบหมายให้ทางสาวบุญบ้านนาเนาะพี่น้องก็คือเป็นญาติพี่น้องของบ่เตียงเองนี่แหละเพิ่นก็มีช่อง YouTube คือกันแล้วก็ให้เพิ่นไปเฮ็ด แทนเนาะแล้วก็ให้เพิ่นถ่ายคลิปมาให้บ่เตียง <laughs> มันบ่ไหวแฮงพี่น้องเอ้ยตอนนี้หลายเนาะหลายแฮงบ่เตียงรับเฮ็ดนะบ่ว่าเฮือนไม้เฮือนดินแล้วก็เฮือนอัน อันสาวปุ้ยก็เพิ่งสำเร็จไปแล้วพี่น้องก็นั่งอีกหลายๆยังอีกสาม สี่ ห้าหลังพุ่นได้บ่เตียงรับผิดชอบตอนนี้เนาะสิเป็นไผแน่ก็ท่าเบิ่งท่าชมต่อๆกันไปพี่น้องว่าของไผสิแล้วก่อนไผเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้บ่เตียงก็เตียงคอโตไปแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อ